ดูต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ลายแถวไปเลยนะครับต้นนี้นะครับ มีแดดด้วยนะครับหนาวๆด้วยนะครับ ดูสภาพลำต้นนะฮะ ต้นเล็กแล้วก็รอยบาดอย่างนี้ด้วยนะครับดู ผมจะให้ดู หลายๆต้นนะฮะเพราะว่าโซนนี้จะเป็นยางที่ แย่ที่สุดนะฮะทั้งเกือบทั้งแถวนะครับ เนี่ยฮะสภาพนี้ยังให้น้ำยางนะฮะถ้วย 1.5 ลิตรนะครับผมดู ต้นนี้มันไม่น่าออกมันก็ยังได้เท่านี้นะครับประมาณ3มีดนะฮะถามดูแล้ว ดูนะฮะ สภาพนี้มีน้ำยางได้ก็ใครเห็นคลิปนี้ก็ อย่าลังเลที่จะซื้อไปใช้เลยครับโอ้โหต้นนี้ดูดิครับ ต้นนี้ต้นใหญ่ก็จริงแต่ว่าสภาพมัน ไม่ได้เลยครับดู นะฮะ แถวนี้เกือบทั้งแถวเลยนะครับผม โอ้เนี่ยนะฮะ ดูสภาพเลยครับ มันไม่มีที่กรีดแล้วก็ต้องหาที่กรีดเอานะฮะดู สภาพนี้ใครเห็นคือผมจะ มาถ่ายต้นทรุดโทรมเนี่ยเพราะว่ายังไงครับขนาดต้นทรุดโทรมมันยังออกนะฮะแล้วต้นดีๆมันจะเหลือแล้วครับที่จะไม่ให้น้ำยางเราเหมือนสวนช่างพาดนะครับ ผมจะให้ดูสองลักษณะไปด้วยกันนะครับ ต้นทรุดโทรมอย่างนี้แล้วออกต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่าทำคอนเทนต์ออกแป๊บเดียวนะฮะผมก็จะตั้งแต่ต้นปีนะครับผมจะให้ดูตอนนั้นก็เจาะดูเฉยๆตอนนี้ก็ ขายได้จริงนะครับผมเนี่ย แถวที่มันทรุดโทรมนี่แหละครับ ไม่ต้องไปดูแถวอื่นหรอกครับถ้วย 1.5 ลิตรทั้งนั้นนะครับเนี่ยต้นนี้ มันจะมีน้ำยางได้ยังไงฮะดูดิ กับยางที่สร้างเปลือกใหม่บางๆด้วยนะครับผม สภาพอย่างเงี้ยดูดิครับ ดูเลยนะครับ มันมีน้ำยางได้ยังไงนะฮะ <laughs> ดูครับผมก็จะพยายามถ่ายให้ดูนะครับแถวเดิมๆนี่แหละครับเวลาผ่านไปก็ ไปเรื่อยๆครับจนดู นี่เริ่มแห้งแล้งแล้วนะครับ เริ่มแห้งแล้งแล้วจนกว่าจะใบจะร่วงนะฮะจนกว่าใบจะปิดไปแล้วกันนะครับ ก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ดูสภาพต้นยางที่มัน ไม่มีสภาพนะครับผม ดูนะครับ ก็จะมีบ้างนะฮะที่ออกน้อยออกมากนะฮะแต่ละต้นไม่เท่ากันนะฮะ นี่นะฮะอันนี้ก็ออกยังไม่เยอะ3มีดนะครับกับสภาพต้นยางอันนี้ต้นเล็กนิดเดียวเองนะครับผม อันนี้เท่าแขนนะฮะ อันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ กับสภาพที่ ไม่มีสภาพนะครับผม ดูนะฮะ บางต้นเราก็วางไว้นะครับก็ยังมีอยู่นะครับ จริงๆบางต้นเราก็จะไม่เอาก็ได้นะอย่างต้นนี้เขาก็ไม่ได้เจาะนะฮะมันหนักนะฮะ ดูนะ ดูสภาพเลยครับ โอ้โห ดูสิครับ มีน้ำยางได้ยังไงนะฮะ ดูนะฮะ ดูนะฮะ ดูนะฮะปีหน้าไม่ต้องพูดถึงนะฮะถ้าสร้างเนื้อได้ขนาดนี้นะครับ นี่นะฮะ คิดดูว่ามันสร้างน้ำยางมาได้ยังไงแค่นั้นแหละครับ FC ถ้ายางท่านที่สมบูรณ์อยู่แล้ว ถ้าเอาไปใช้เนี่ย ไม่ต้องห่วงฮะ เนี่ยฮะ นะฮะ ดูมันจะสร้างเนื้อไม้ใหม่มา ดูมันแตกทั้งต้นนะฮะ เพราะว่าโดนยาเร่งหนักครับปีที่แล้ว ดูมันลอกคราบเป็นปูเลยนะฮะ เป็นปูเป็นกุ้งมาเลยนะครับ เนี่ย มีน้ำยางได้ยังไง ถ้ายางท่านดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะฮะว่าความสุดยอดอลังการงานสร้างมันจะมาขนาดไหนนะฮะ อันนี้ นี่นะฮะ ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ